สวัสดีครับ มานะวันนี้ เมนูซอยจุ๊นะครับ
เดี๋ยวค่อยจ่ายนะครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยจ่ายก็ได้ครับ
บ่ได้ โอ้ ถ้าแต่โอ้ ถ้าเขาคือบ่ได้ยังไง
ปีละเทื่อเนาะ บ้านเฮาเนาะ
ขายไปโลแล้ว มันก็บ่คืออันนั้นดิ มันนำเข้าไปทางหนักนี่ด้วย
ซอยจุ๊ครับ
ได้ความอยู่เด้
โอ้ ใส่ดอก
ข้างล่างบ่
ใส่กินข้าวเคียง
เนี่ยครับ
ไม่ใส่เนี่ย
ข้าวขาว
ตลาดนัดครับผม ฝาก
ซอยจุ๊
ความขี้เกียจวุ่นๆ เลย น้ำลายแตกออก นี่แหละมันถือกันกับเรา มันถือกันหลาย
แซ่บมาก
มะขามอ่อน
สด สดแห้ง
ตะกี้ว่าเขาสิหลาย อยู่ให้
กินจังซั่นกินจังได๋บ่ค่อยเมาเลยว่ะ
มา มาครับ
โอ้ ม่วนไป ว้าย
โบก 10 บาทนะครับ
ห่อไปเค็ง ห่อไปเค็ง
สุดยอดมาก
ขามพอดีเลยว่ะ
นำออกมาบ่ได้เลย บ่สุดเลย
อ่ะบอก
เอาลงมาจากต้นใดปอบขาม
หล่นลงมาใส่
หนูโชว์ดู
มาเถอะ เงี้ยหนอง
เงี้ยหนองกันแม่น
ตอนนี้ไง หวาน
700 กว่าเม็ด